สวัสดีครับ ผมร้าน Sakda Hobby นะครับ วันนี้มาทำคลิปนำเสนอนะครับตัวนี้เป็นตัวมาใหม่เลยนะครับ ตัว Free mem boot นะครับ mem boot ตัว Free mem boot ของตัว Play 2นะครับ รุ่น 90,000 นะครับ รุ่น 90,000 นะครับ ถ้าใครติดตามนะครับ จะรู้ว่ารุ่นPlay 2เนี่ยจะมีรุ่นเดียวรุ่น 90,000 นะครับ ที่ไม่สามารถบูตจาก ตัว save ได้นะครับ ไม่สามารถบูตได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับบูตได้แล้วนะครับ เครื่องที่ ยังไม่แปลงหรือว่าหัวอ่านเสียนะครับ ใครมีนะครับ ตอนนี้นะครับสามารถทำได้แล้วนะครับ ตอนนี้ทำได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ ตัวของผมเนี่ย ตัวนี้ไม่มีหัวอ่านเลยนะฮะ ไม่มีหัวอ่านเลยนะครับ เสียบเมมบูทเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวแฟลชไดรฟ์เหมือนเดิมนะครับ ลงเกม นะครับ ปุ๊บนะครับ พอเราเปิดมาปุ๊บ ให้เราเข้าหน้าแรกนะครับ ให้เราเข้าหน้าแรกนะครับ แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ มันจะเห็น memory นะครับ enter เข้าไปอีกรอบนะครับ พอ enter เข้าไปปุ๊บกด back นะครับ แล้วก็ back อีกรอบหนึ่งครับผม มันจะทำงานไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ enter เข้าไปนะครับ แล้วก็กด back นะครับ มือกดผิดนะครับ มันก็จะโหลด OPL นะครับ วิ่งออกมาเลยนะครับ เป็นเกมเลยนะฮะ ตัวนี้ ฝรั่งก็เพิ่งทำออกมาเลยนะครับ ฝรั่งเพิ่งทำออกมาเลยนะครับ ของฝรั่งที่ผมดูนะครับยัง ผมยังไม่เห็นนะครับ ว่ามันจะบูต auto มาอย่างนี้นะฮะ นะครับ อันนี้ผมทำเป็น boot auto ออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็ให้เครดิตพี่วิรยุทธ์นะครับ ที่เขา แนะนำมาด้วยนะครับ ในวงการเดียวกันนะครับ วงการเกมนะครับ เนี่ยนะครับก็คือของผมนะครับบูตเข้าเกมเลยฮะแล้วเขาเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าบอลให้ดูเลยฮะ รัน ในบ้านเรานะครับ ในวงการเกมเนี่ยผมเพิ่งเห็นมีของพี่วิรยุทธ์นี่แหละครับเพิ่งทำเป็น เจ้าแรกนะครับ ไม่ใช่เจ้าน่าจะเป็น ไล่ๆกันนะฮะเพราะว่าใน YouTube มีอีกคนนึงอะฮะพี่แกใช้ชื่ออะไรเนาะผมเข้าไปดู นะครับ เนี่ยครับอันนี้ตัว 90,000นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แปลงนะหัวอ่านเสีย นะครับ ถ้าใครจะแปลงเล่นหัวอ่านก็ เปลี่ยนนะฮะหัวอ่านเสียเปลี่ยนเลยก็ได้ครับผมแต่อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ข้อดีของ mem boot อย่างที่ผมบอกนะครับ แผ่นณปัจจุบันเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นแผ่น write นะครับไม่ใช่แผ่นปั๊มนะครับ แผ่นปั๊มในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันหายากแล้วนะครับ แทบจะไม่มีนะจะมีเขาแค่เป็นบางเกม ทีนี้พอมันเป็นแผ่น write ปุ๊บ เวลาเขา test นะครับเขาก็ test จากคอมพิวเตอร์ครับยังไงมันก็อ่านได้นะครับ ไอหัวอ่านของเราเนี่ยมันเป็น รุ่นเก่าอะครับ มันจะมีปัญหาตรงนี้กันนะครับถ้าใครเคยซื้อนะครับเคยซื้อแผ่นเกมนะครับ ผมก็เลยตัดปัญหานะครับทำตรงนี้ออกมาก็คือว่าทำให้มันเป็น mem boot นะครับเลือกเกมได้นะครับ เลือกเกมได้ เนี่ยครับ เล่นได้เหมือนแผ่น save ได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับอันนี้เป็นทางเลือกนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับใครสนใจก็ ทักไลน์หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ใครกดฝากกดติดตามนะครับกดถูกใจนะครับผมก็จะมีลงสินค้า มีลง ตัวนี้นะครับจริงๆแล้ววิธีทำเนี่ย มันทำค่อนข้างซับซ้อนนะครับมันซับซ้อนแล้วก็ผมก็จะทำได้นะครับก็ มันต้องใช้ถ้าใครไม่มีเลยนะครับเริ่มแรกนะครับต้องมีเครื่องที่หัวอ่านดีๆนะครับต้องอ่านถ้าเข้าไปดูในมีของคนไทยเขาทำนะครับแล้วก็มีของฝรั่งเขาทำต้องมีเครื่องดีๆนะครับอ่าน write ได้นะครับใช้แผ่นเข้าไปล่อมันก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เข้าโปรแกรมจากแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็มาเขียนลงในตัว save เนี่ยนะฮะ ซับซ้อนมากเลยนะครับ กว่าจะทำได้แต่ละตัวครับผม ในชุดนี้นะครับในราคานี้ก็ลอง ติดตามเข้ามาดูนะครับราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ว่าอุปกรณ์ตัว save เนี่ยเราจะได้เป็นตัวไหนกี่เมกอย่างเงี้ยฮะ แฟลชไดรฟ์เอากี่จิกอะไรอย่างเงี้ยครับผม นะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe
Força demais no lance e cometeu a falta.
อุดหนุนสินค้าก็ติดต่อกันเข้ามานะครับผมจะมีคลิปมี สินค้าลงเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากครับ